อากาศดีนะคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะ เช้านี้อากาศดีค่ะ ลมพัดตลอดเลยนะคะ ไม่มีแดดค่ะ มีภูเขาด้วยนะคะ สวยค่ะวิว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องวิถีบ้านเรานะคะ วันนี้ปอก็จะพามาจับปูไปทำเมนูเย็นนี้นะคะ
ปูตัวแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่อยๆนะคะ นี่รอยเท้าปูนะคะ มีอยู่นะคะ ค่ะเจออีกตัวค่ะ เป็นตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อนะคะ วันนี้อยู่ในรูนะคะ เนี่ยค่ะรู บางตัวมันไม่ออกมาเดินนะคะ มันจะอยู่ในรู ลองเดินตามรอยเท้าปูมานะคะ มันน่าจะเข้ารูค่ะเนี่ย นี่ค่ะมีรูด้วยค่ะ อุ้ย มีค่ะ มีปู นี่นะคะ โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะอันนี้ นี่นะคะ ตัวใหญ่ เห็นแต่ไกลๆนะคะ มองมา ค่ะ เจออีกตัวหนึ่งแล้ว นี่มันมุดลงน้ำ นี่นะคะ ได้7ตัวแล้วนะคะ ไม่ค่อยเยอะค่ะ ปูยังไม่ออกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันอีกนะคะ เดินกลับมานะคะ ก็ได้อีกเพิ่มอีก2ตัวนะคะ ค่ะ ตัวก็ใหญ่อยู่นะคะ ค่ะ เท่านี้ก็พอแล้วค่ะ มันไม่ค่อยมีนะคะ ปูไม่ค่อยมีค่ะ
จากที่ไปจับปูมาแล้วนะคะ แม่ก็จะมาล้างทำความสะอาดปูนะคะ ก่อนที่จะใช้ครกตำนะคะ ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้ละเอียดแล้วก็กรอง ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ค่ะ แม่ก็จะเอามาตำให้ละเอียดนะคะ ที่จะเอามากรองนะคะ กรองแล้วเดี๋ยวเอาไปตำอีกรอบนะคะ ตำจนกว่าจะละเอียดนะคะ หลังจากที่รอแม่ตำปูให้ละเอียดนะคะ ปอก็จะมาเคี่ยวกะทิ เคี่ยวจนกว่าจะขึ้นมันนะคะ กะทิก็ขึ้นมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเคี่ยวน้ำปูต่อนะคะ ปูเคี่ยวต่อนะคะ ต่อจากกะทิ
จับก้อน
เคี่ยวจนแห้งจับก้อนนะคะ
น้ำปูก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาหอมกับกระเทียมไปเจียวต่อค่ะ หอมและกระเทียมหั่นฝอยค่ะ
นำหอมกระเทียมลงกระทะนะคะ เจียวให้เหลืองเลยนะคะ เจียวจนเหลืองหอมค่ะ
เมื่อเหลืองแล้วจึงใส่พริกผงค่ะ
หอมกับกระเทียมเจียวก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลืองน่ากินนะคะ แล้วแม่ก็จะตักใส่น้ำกะทินะคะ น้ำกะทิที่เคี่ยวไว้แล้วค่ะ น้ำเดือดๆเลยนะคะ
ตามด้วยน้ำปูที่เคี่ยวไว้แล้วนะคะ เทลงทั้งหมดค่ะ
คนให้เข้ากันค่ะ เข้มข้นนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือป่นค่ะ น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำทรายค่ะ
ตามด้วยมะนาวค่ะ มะนาวนี่ปอกเปลือกแล้วนะคะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกับขนมจีนค่ะ
ยาปูก็ตักใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้มข้นนะคะ เข้มข้นไปด้วยเครื่องปรุงแล้วก็เนื้อปูนะคะ นะคะ เนื้อปู น่ากินมากเลยค่ะ กินกับเส้นขนมจีนนะคะ
สำหรับเมนูแรกก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยาปูนาค่ะ กินกับขนมจีนนะคะ ราดขนมจีนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่2เลยนะคะ เป็นเมนูแจ่วปูนาค่ะ เมนูที่2 เมนูแจ่วปูนาค่ะ ตำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ด้วยบีบมะนาวค่ะ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แจ่วปูนะคะ เนี่ยลองชิมนะคะ
อร่อย อร่อย
อร่อย ไม่บอกว่าอร่อย แจ่วปูนะคะ กินกับข้าวเหนียวค่ะ นี่นะคะ น่ากินค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปอและแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ